ช่วงหน้าหนาวอากาศเย็นสบาย อยากไปเที่ยวกันใช่ไหมล่ะครับ เดินทางช่วงหน้าหนาวอาจเจอทัศนวิสัยที่ไม่ดีครับ เช่นเจอหมอกหรือว่าเจอควันระหว่างการขับขี่ครับ ดังนั้นแล้ววันนี้ก็เลยมีวิธีในการขับรถช่วงหน้าหนาวมาแนะนำกันครับ อย่างแรกตรวจเช็คสภาพรถยนต์ก่อนออกเดินทางทุกครั้ง อุ่นเครื่องยนต์ก่อนออกเดินทาง ขับขี่รถด้วยความเร็วตามกฎหมายกำหนด อย่าขับแซงหรือเปลี่ยนช่องทางจราจรอย่างกระทันหัน หน้าหนาวมักมีหมอกปกคลุมมากกว่าปกติ และพื้นถนนอาจลื่นได้ อย่าใช้ความเร็วนะครับ ควรเปิดไฟต่ำหรือไฟตัดหมอกให้มองเห็นเส้นทางได้ชัดเจน บางเส้นทางที่ขึ้นลงภูเขาอาจมีหลายโค้ง ควรชะลอความเร็วก่อนเข้าโค้ง พร้อมให้สัญญาณไฟด้วยนะครับ ขณะที่มีหมอกนั้นไม่ควรจอดรถบนไหล่ทางนะครับ เพราะอาจจะทำให้รถคันอื่นมองไม่เห็นและเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ สนับสนุนโดยกองทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง กรมทางหลวง